สวัสดีเพื่อนคนครับ และนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอนะที่จะพาเพื่อนไปปลดล็อกเรืออีกทั้งสองลำที่เหลือเองนะครับ สำหรับเรือลำแรกเนี่ยเพื่อนจะปลดล็อกได้โดยการทำ quest หมู่บ้าน แล้วก็ quest hub นะครับ ตั้งแต่ Urgent Quest แรกเลยนะ และนี่ก็เป็นวิธีการปลดเรือลำที่สองนะครับ อ่าซึ่งชิ้นส่วนเนี่ยก็มีสองอันด้วยกันก็คือตัว Wish Lantern แล้วก็ตัว Boat Shell นะครับสำหรับ Wish Lantern เนี่ยเพื่อนๆมาที่ map Shrine Ruin นะ แล้วก็ search หาตัว Shimmering Red Berry เลยนะครับ มันจะพาเราไปหาชิ้นส่วนชิ้นนี้เองนะครับ เพื่อนๆก็วิ่งตามที่ตัวละครเตยจินเนี่ยวิ่งไปเลยนะครับ วิธีที่เร็วก็คือออกมาทางซ้ายของตัวภูเขาทางแคมป์แรกนะครับ แล้วก็เก็บที่ใต้ภูเขานะ แล้วก็แล้วก็ warp ไปยัง sub camp นะครับ แล้วค่อยเก็บที่หน้า sub camp แล้วก็ลงมาทางซ้ายของ sub camp แล้วก็จะเจอตัวต้นไม้ที่เป็น unique นะที่สามารถเก็บได้นะครับ ต่อมาเพื่อนๆก็มาหา Boat Shell นะครับใน Fort Island นะ ซึ่ง Fort Island เนี่ยเราก็ search หาในแผนที่โดย search ไปที่ตัว Oyster Bed นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะอยู่ตรงแถวบริเวณน้ำขังนะครับ ทั้งสองจุดเลยเดี๋ยว ตามหมาไปแล้วกันนะ เพื่อนหันกลับมาด้านหลังแล้วก็วิ่งไปได้เลยนะครับ โดดลงเลยแล้วก็ไปที่ตรงเสาชิงช้าครับ โอเคแล้วก็ลงไปเก็บด้านล่างได้เลยครับ ตรงนี้จะมีสองจุดนะ ตรงทางหลบหลังเสานี้จุดหนึ่ง นะครับ เก็บแป๊บเก็บแป๊บ แล้วเพื่อนก็ค่อยๆมาทางตรงสะพานที่มันพังนะ ตรงนี้จะมีอีกจุดหนึ่งครับ อ่าได้แล้วเจอไหม จริงๆถ้าเพื่อนๆใส่พวกชุดที่เป็นชุด Geologist มานะครับ มันก็จะเก็บได้ง่ายๆเลยนะ แต่นี้ผมไม่ได้ใส่มานะครับ เพื่อนๆก็แนะนำว่าให้ใส่ชุด Guild Cross นะที่เขาแถมให้นะครับ ก็จะทำให้เก็บได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ ตรงใต้ภูเขานี้มีอีกที่หนึ่งครับ เพื่อนๆเก็บเลย เท่านี้นะครับ ก็จะครบแล้วนะ แต่ถ้ายังไม่ครบนะครับ มีจุดหนึ่งนะครับ ก็ขับ หมานะครับโดดข้ามตรงนี้ไปเลย ซ้ายมือนี้มีจุดหนึ่งครับ โอ้โอ้ตายตาย มือพันครับมือพัน อ่า ครบไหม ตรงนี้ก็จะครบพอดีครับสามชิ้นนะ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จบ quest แล้วก็กลับไปที่หมู่บ้านเพื่อส่ง quest ให้รอนดีนั่นเองนะครับ เท่านี้นะ เราก็จะได้เรือลำที่สองมาไว้หาของแล้วนั่นเองนะครับ อ่า เสร็จแล้ว ฟิงฟิง นะครับ ต่อไปนะครับ ได้มาสองลำแล้ว ต่อไปเราหาลำที่สามครับ รับ quest กับรอนดีเหมือนกันนะ ซึ่ง quest นี้เขาจะให้เราหาสามอย่างนั่นก็คือตัว อ่า Shining Rhino นะฮะ ซึ่ง Shining Rhino เนี่ยจะอยู่ที่ map Flood Forest นะครับ เพื่อนเข้าไปใน map แล้วกดหาตรงที่ Unique Search ได้เลยนะ ก็จะเป็นตัว Shining Rhino นะครับ ผมจะไปหาที่ map หมายเลขสิบสามแล้วกันนะ วิธีการเพื่อนๆก็ออกมาจากแคมป์หนึ่งนะครับ ขึ้นไปบนหน้าผาน้ำตก แล้วก็เกาะไวบักขึ้นมาข้างบนเลยนะ ตรงนี้จะมีอุโมงค์ลับอยู่นะ เพื่อนๆก็มุดเข้าไปได้เลยนะ หลังจากผ่านอุโมงค์มาเพื่อนๆก็เลี้ยวขวาครับ เนี่ยขึ้นไปตรงที่มีตัว Spirit Bird อยู่เลยนะครับ ฮึบ ไปต่อ ฮึบ เอาละโอเค ทีนี้เพื่อนๆก็ไต่ขึ้นไปบนโบราณสถานตรงนี้นะครับ ฮึบ อ่า ทางขวาครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็จะมีทางเข้าอยู่นะเพื่อนๆ จะเห็นไหม Unique Item นะครับ Shining Rhino เกาะอยู่ตรงเสานี่เองนะครับ หยิบเลย เอาละครับ ต่อไปแล้วก็ไปหา Rock Rose นะครับ ซึ่ง Rock Rose เนี่ย มันจะอยู่ที่ map Sandy Plain นะ แล้วเพื่อนหาก็ search ไปที่ตัว Desert Rose ได้เลยนะครับ ก็หันมาทางซ้ายนะ มุดอุโมงค์มาเกาะ Great White Bug นะครับ ตรงนี้ไปเลย สังเกตทางด้านล่างมุมนี้เพื่อนๆ จะมีให้เราลงไปอยู่นะ นะครับ ตรงนี้จะมีหนึ่งก้อนนะครับ แนะนำให้ใส่ Geologist มานะครับ จะให้เราเก็บได้ง่ายขึ้นนะ ได้ทีหนึ่งหลายชิ้นเลยนะครับ มีโอกาสเสร็จเร็วกว่านะครับ เสร็จแล้วเพื่อนก็ไปตรงโบราณสถานตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมี Great White Bug อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ต้อง ใช้ทักษะในการไต่หน่อยหนึ่ง ดูซิว่าผมจะไต่ผ่านไหม ฮึบ ฮึบ เอาละ วืด <laughs> วืดว่ะ กลับไปใหม่ อึ๊บ ไม่ได้ว่ะ ใช้เวลานิดนึงนะเพื่อนนะ ถ้าจะให้ดีนะเพื่อนเก็บไว้บักไว้เยอะแล้ว พุ่งเอาสองทีดีกว่านะครับ โอเค ไปได้ นะเพื่อนก็เล็งไปตรงเนินหลังเขานั่นเลยนะครับ ฮึบ ฮึบ อึ๊บ อ่า แล้วขึ้นหน้าผาตรงนี้ไปครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมีหนึ่งก้อนนะครับ เพื่อนๆก็เก็บได้เลยนะ ดูซิว่าครบไหม ครบพอดีนะครับ โอเค เพื่อนๆก็วนสองจุดนี้ก็ได้นะ ต่อมาจุดที่สามครับ จุดสุดท้ายนะ เราต้องหาบิสมัท หาอะไรวะ เราต้องหา Bismuth Prism นะครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆต้อง search ไปที่ตัว Iridescent Ore นะ ของ map Lava Cavern นะครับ มันจะพาเพื่อนไปที่ตัว Bismuth Prism นะครับ เพื่อนๆจะวิ่งไปที่แคมป์ sub แคมป์หนึ่งเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเปิดแล้วก็ไปได้เลยนะ แต่ยังไม่เปิดก็ไปดูที่คลิปเปิดแคมป์ได้นะครับ พอถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆลงมาทางซ้ายนะครับ ผ่านหินก้อนนี้ไปนะ ลงไปตรงทางลาดตรงนี้ครับ จะมี Bismuth Prism อยู่ก้อนหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ขุดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็กลับมาครับ ผ่านทางหน้าแคมป์นะ ตรงไปทางลาวานะครับ เมื่อจะสังเกตเห็นทางโค้งนะ เพื่อนวิ่งไปตามแนวทางโค้งเลยครับ มันใช้แค่สามก้อนเองนะนะครับ แต่ถ้าเพื่อนหาจากสองก้อนนี้ไม่ได้เพื่อนก็วิ่งหาอยู่ใน map Lava Cavern ได้เลยนะครับ ตรงนี้มีก้อนหนึ่งครับ เห็นปะถ้าเราใส่ Geologist มานะครับ มันจะหาง่ายมากเลย เราได้สามก้อนในสองครั้งเองนะ เสร็จแล้วเรากลับมาส่ง quest ให้รอนดีนนะครับ แล้วก็จะได้เรือลำที่สามมานั่นเองนะครับ ครบแล้ว เย้ ก็เท่านี้ครับเพื่อน เจอใหม่คลิปวิดีโอตัวหน้าครับผม Happy Hunting ครับ เป็นไง เร็วไหม